อ้าวตามสัญญานะครับ EP นี้เราจะมา unbox นะครับ เจ้ารอกตกปลาหมึกกระแสเดือดนะครับ เรียกว่า option แต่งเต็มนะครับ full option แต่งซิ่งเต็มระบบนะครับนะชุดแต่งอย่างเดียวนี่ก็เกินราคารอกไปไกลแล้วนะครับ นี่มีเข้ามา 2 สีนะครับ กับเจ้า TamayaMidas นะครับ ตัวนี้นี่แต่งแบบเต็มอะเรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มา นี่ครับ นี่หน้าตากล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้เจ้า TamayaMidas นะครับ 2,000 นะครับ เป็น double handle นะครับ ข้อสำคัญนี่ มาพร้อมกับประกันของ Eastern นะครับ ฉะนั้นใช้ได้เต็มที่มั่นใจหายห่วงนะครับ วิธีการรับประกันเนี่ย
สวัสดีครับพี่สุจิตตาป่ะครับ
ครับมาเลยครับ ใครที่ซื้อไปนะครับ และอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถสแกน QR code แล้วก็ส่งตรงเข้าบริษัทนะครับ จัดการได้เลยนะครับ ง่ายเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะครับ มีประกันตรงจากบริษัทให้ ฉะนั้นมีอะไหล่แน่นอน 100% ครับ หายห่วง ในกล่องก็จะมีนี่ครับ แขนคู่นะครับ สปูลตื้นนะครับ มาพร้อมกับเสากันล้มนะครับ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม นี่ครับตัวรอกนะครับนะ รอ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 นี่พอประกอบแล้วนี่ผมประกอบไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว EP มันจะนานเกินไปนะครับ พอประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ใส่เสากันล้มให้ เสากันล้มนี่เจาะรูไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไอ้รูตรงเนี้ยหลายคนชอบถามพี่มันเอาไว้ทำอะไร เวลาเราเดินย้ายหมายนะครับ ให้เอาเบ็ดสามทางของพวกเหยื่อปลอมเนี่ยมาเกี่ยวที่รูนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยบางคนก็จะไปเกี่ยวตรงนี้บ้างนะครับ เกี่ยวตรงขาไกด์บ้างนะครับทำให้คันมันเป็นรอยนะครับเขาเลยออกแบบมาให้เอาเนี่ยมาเกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นรูนี้ไหมเอาโยเอาเบ็ดสามทางเนี่ยมาเกี่ยวตรงนี้นะครับ เวลาจะใช้งานเราก็ดึงปึ๊ดแล้วก็เคลี้ยงได้เลยนะครับ ความลื่นเป็นไงครับพี่นี่ครับ body เขาจะออกเป็นสีควันบุหรี่นะครับ ก็จะออกไปทางเรียบหรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี blue silver นะครับ หรือสีฟ้านะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ ดีไซน์สวยมาก ใครที่ใช้พวกรอก Daiwa Emeraldas นี่สีเดียวกันเลยครับ สีเดียวกันเลย แขนเป็นแขนคู่ครับ ระบบเกลียวนี่พับได้ด้วยนะครับ แขนคู่ระบบเกลียวเกลียวใหญ่นะครับ เวลาใช้งานสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนหมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวนู้นแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป หมุนเข้าไปช้าๆก่อนครับ ให้เกลียวมันเข้าล็อกนะครับ หมุน แล้วก็เอามือล็อกไว้นิดนึง ตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีเดือยอยู่ เห็นไหมมันมีสลักนะครับ เอาให้มันตรงสลักก่อนนะครับนะให้มันตรงสลักแล้วก็จะหมุนเข้าไปได้นะครับนะความลื่นระดับหนึ่งเลยครับนะ body ก็จะเป็นกาไฟแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบานะครับ spool แต่งเสียงก็ประมาณนี้นะครับ คือรอกตีเหยื่อปลอมเสียงมันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับสปูลตื้นคืออันนี้ครับ แถมให้ฟรีๆเลย spool อย่างเดียว 550 นะครับ แถมให้นะครับ เสากันล้มนะครับอันละ300นะครับ แถมให้แขนคู่แบบเกลียวนะครับ ถ้าไปหาซื้อแยกก็ได้จะประมาณ 900 บาทนะครับ จัดให้ไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าครบชุดพร้อมใช้งานนะเสียงกิ้งกิ้ง มาตัวโอเคนะสีฟ้ามาดูสีแดงมั่งครับ เหมือนกันเลยครับนี่แต่สีแดงนี่สดมากสีแดงนี่สดมากนะครับแล้วเวลาไปจับกับคันอิเล็กต้าสีลุ้งนะครับผมว่ามันเข้ากันสุดๆเลยนะครับนะฟังเสียงหน่อยนะครับ แอร์โรเตอร์แข็งมากนะครับตัวนี้นะครับก็พร้อมลุยเกมใหญ่นะครับพลังเบรกอยู่ที่ 6.5 กิโลนะครับเบรกอยู่ที่ 6.5 กิโลนะครับ spool ลึกเนี่ยกอสาย PE 1.5 ได้ประมาณ140 เมตรนะครับฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ส่วน spool ตื้นนะครับพี่ spool ตื้นเนี่ย จุสาย 0.6 นะครับแนะนำว่าจุสัก150 เมตรเนี่ยก็กำลังดีแล้วใช้งานไม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นเกลียวแบบลึกนะครับตัวนี้เป็นเกลียวแบบลึก แล้วก็มีซีลกันน้ำเข้าห้องเบรกให้นี่ครับซีลกันน้ำเข้าห้องเบรกให้นะครับ ตรงนี้ก็มีซีลกันน้ำให้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันมีจุกยางอยู่นะครับกันน้ำเข้าไปที่ ห้องเครื่องด้านในนะครับ ก็กิ๊กเสียงเป็นระบบสปริงนะครับ เน้นแบบ maintenance ง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับหรือใครอยากจะแต่งเสียงก็สามารถที่จะแต่งได้สบายๆนะครับก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับก็ชุดแต่งอย่างเดียวอยู่ที่ 1,700 ครับชุดแต่งอย่างเดียวอยู่ที่ 1,700 นะครับแต่เดี๋ยวจัดโปรเดือน 2 ให้นะครับจัดโปรเดือน 2 ให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับ ให้ถึงแค่สิ้นเดือนนะครับจัดไปที่ 1,190 บาทเท่านั้นนะครับ 1,190 บาทนะครับคุณจะได้แขนคู่นะครับ เสากันล้มไม่ต้องไปหาซื้อ spool แต่งอีก1ลูกนะครับเท่ากับเป็น spool 2ลูกนะครับ spool ตื้น1ลูก spool ลึก1ลูกนะครับ spool ลึกเนี่ย ใส่สายใหญ่เอาไว้ตกปลานะครับตกพวกปลากระพงปลาช่อนปลาเก๋านะครับ ส่วน spool ตื้นเนี่ยก็เอาไว้เป็นแบบสายตกปลาหมึกไปเลยสายเล็กนะครับหรือใครจะใส่เอ็น spool หนึ่งใส่ PE spool หนึ่งก็ได้อันนี้อยู่ที่เรา นะครับก็ผมว่ามันคุ้มนะครับมันเกินคุ้มจริงๆนะครับกับเจ้า TamayaMaDaZ ตัวนี้นะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับใครที่เป็นมือใหม่อยากหารอกไปใช้สักตัวนะครับราคาไม่แรงก็แนะนำตัวนี้ได้เลยรับรองเกินคุ้มแน่นอนนะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับอย่าลืมเลือกสีให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันมาสีละ40ตัวนะครับมันมาแค่สีละ40ตัวเท่านั้นนะครับ 1,190 บาท อย่างที่บอกไปนะครับชุดแต่งอย่างเดียวก็ 1,700 แล้วนะครับฉะนั้นใครช้าหมดอดแน่นอนนะครับจัดถึงแค่สิ้นเดือน2นี้เท่านั้นนะครับนี่โคตรคุ้มโคตรคุ้มมีประกันจากบริษัทอีสเทิร์นให้ฉะนั้นหายห่วงครับใช้งานอย่างเดียว นะโอเคงั้นก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ